สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้อั๋นก็จะพามารับชมนะครับกระบะตอนเดียวของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว STD สี่คูณสี่ นะครับราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับลูกค้าก็จะได้กระบะตอนเดียวที่เป็น สี่คูณสี่ ไว้ใช้งานนะครับรุ่นนี้เราจะมีให้เลือกทั้ง สี่คูณสอง และก็ สี่คูณสี่ นะครับเดี๋ยวอั๋นพารับชมการตกแต่งของเจ้า สี่คูณสี่ คันนี้กันดีกว่าเจ้าสีขาวคันนี้ครับมีการตกแต่งอะไรกันบ้างแล้วก็ตัวรถนะครับมีอะไรกันมาให้บ้างนะครับสำหรับแบบตัวรถของ Ford เรานะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลยนะครับคันนี้เราเปลี่ยนชุดหน้านะครับเราใส่ชุดหน้าที่เป็นตัวของตัว Raptor นะครับถอดกันชนด้านหน้าออกนะครับใส่กันชนหน้าเข้าไปนะครับตัวนี้กันชนหน้าก็จะทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงินแบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับตัวรถนะครับก็จะมีห่วงลากจูงมาให้นะครับนี่ครับเอาไว้สำหรับกรณีที่เราไว้ลากจูงนะครับแล้วก็จุดต่อมาเลยนะครับสำหรับไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดนะครับที่อยู่ในตัวของชุด Raptor นะครับเดิมๆรถยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับต่อมาเลยนะครับสำหรับกระจังด้านหน้านะครับเราถอดกระจังด้านหน้าออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor มาพร้อมกับตัวนี้เลยไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุดนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็ทำให้กระจังหน้าของเรานะครับดูโดดเด่นเวลาเราขับขี่ต่อมาเลยนะครับที่โดดเด่นไฟหน้าของเรานะครับเราเปลี่ยนไฟหน้าเดิมโคมเดิมออกนะครับใส่ไฟหน้านะครับโคมของ Matrix แอล อี ดี นะครับตัวนี้เป็นโคมไฟแต่งนะครับอ่านี่ครับตัวนี้ก็จะมี Daytime นะครับไฟขับขี่เวลากลางวันมาให้นะครับหลอดด้านในก็เป็นแบบลูกแก้วแบบ แอล อี ดี มาให้นะครับตัวนี้อ่าแต่ในส่วนของระบบนะครับอ่า ระบบเวลาลำแสงหักเหอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเป็นตัวนี้เป็นไฟแต่งนะครับนี่ครับก็ทำให้ได้ในเรื่องของไฟที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับจุดต่อมานะครับฝากระโปรงตัวนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับเรายังไม่ได้มีการติดตั้งในส่วนของสกู๊ปต่างๆนะครับแล้วก็ด้านข้างของเราแก้มด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อนะครับที่เป็นชุดต่อเนื่องจากตัว Raptor ทำสีเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้อ่า ล้อแม็กล้อเดิมของเขานะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับคันนี้เรามีการเปลี่ยนล้อนะครับใส่ล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อลายก้านนะครับสีดำเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับตัวยางซูแม็กนะครับอ่าสเปคยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ก็ในส่วนด้านหน้าของเราก็จะเป็นในส่วนของดิสเบรกมาให้แล้วด้านหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะครับเนี่ยครับอ่าตัวรถของเรานะครับก็ใส่ขอบ สิบแปด แล้วก็พอดีกับตัวรถเลยนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับยาง all terrain ก็วิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระนะครับต่อมาเลยนะครับในส่วนของกระจกด้านข้างของเรานะครับตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างมาให้ด้วยนะครับอ่านะครับแล้วก็ เบ้ามือจับตัวรถก็จะเป็นแบบสีดำนะครับบันไดนะครับตัวรถก็ยังไม่มีบันไดมาให้นะครับชายบันไดนะครับตัวนี้เราก็เดี๋ยวเราก็ เราสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบันไดทรงต่างๆบันไดเหล็กนะครับบันไดด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวกระบะของเขานะครับขอบกระบะทั้งสามด้านก็จะมีในส่วนของ อ่าตัว แผ่นกันรอยมาให้นะครับทั้งสามด้านนี้เลยนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับที่เป็นแบบสีดำๆที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับพร้อมกับตัวบาร์เหล็กนะครับตัวนี้เพื่อเอาไว้กรณีที่แบบว่าเราไว้มัดสัมภาระต่างๆนะครับมัดเชือกมัดตะข่ายต่างๆเนี่ยตัวบาร์ด้านข้างเนี่ยก็สามารถเอาไว้สำหรับใช้งานได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวรูรองรับในส่วนของการรองรับในส่วนของ roll bar นะครับถ้าเราติด roll bar ติดคอกอะไรต่างๆก็ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับถังน้ำมันนะครับตัวนี้ เติมน้ำมันดีเซลนะครับจุได้แปดสิบลิตรนะครับ อ่านี่ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อด้านหลังล้อแม็กด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านท้ายของตัวรถกันคันนี้มีการตกแต่งนะครับเราเปลี่ยนไฟท้ายนะครับ จากเดิมหลอดจะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับคันนี้เราเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟแต่งแบบเต็มระบบให้เลยนะครับนี่ครับตัวนี้มีอะคริลิกคำว่า สี่คูณสี่ นะครับแล้วก็เราติดอะคริลิกเพิ่มเติมก็เป็นคำว่า Ranger นะครับสีดำนะครับก็เพิ่มทางด้านท้ายรถของเราให้ดูหล่อขึ้นโลโก้ Ford นะครับฝาเปิดท้ายด้านหลังของรถเรานะครับกันชนท้ายนะครับตัวตอนเดียวของเรายังไม่มีมาให้คันนี้นะครับเราใส่กันชนท้ายของตัว Delta สี่คูณสี่ นะครับเรียกว่าเป็นกันชนท้ายที่ครบเลยนะครับมีในส่วนของห่วงลากจูงนะครับตัวนี้ไฟถอยแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้ก็หัวลูกกอล์ฟนะครับเอาไว้ในส่วนของลากเรือนะครับหรือต่อลากพ่วงต่างๆนะครับบันไดเหยียบขึ้นนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็รถของเราก็มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับอยู่ตรงบริเวณใต้นะครับกันชนท้ายนะครับนี่ครับตัวนี้เดี๋ยวอันพารับชมภายในตัวรถกันนะครับว่าเจ้าตอนเดียวของเราเนี่ยนอกจากพื้นที่ที่กว้างใหญ่นะครับบรรทุกได้เยอะมากๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะครับหรือเอาไว้ต่อในส่วนของตู้ทึบต่างๆนะครับหรือเป็นรถคอกเอาไว้บรรทุกของนะครับก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะครับ นี่ครับภายในตัวรถนะครับนี่ครับกระจกก็จะเป็นออโต้นะครับนี่ครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว central lock นะครับเติมน้ำมันรถฟอร์ดเรานะครับกดคลาย central lock เพียงเท่านี้เองนะครับก็ฝาถังน้ำมันก็จะ เตรียม pop up ให้นะครับตัวเบาะของเรานะครับก็เป็นเบาะผ้านะครับตัวนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับนี่ครับตัวนี้หน้าจอ touch screen ขนาด สิบ นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับหน้าจอเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับคันนี้นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับมีโหมดการขับขี่ไม่ว่าขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อนะครับแล้วก็อาจจะมีสี่ขับสี่ในรอบความเร็วต่ำความเร็วสูงนะครับแล้วก็จะมี diff lock ไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับด้านหลังของรถเรานะครับตัวนี้เลยนะครับนี่ครับภายในตัวรถของเรานะครับเรียกว่านั่งก็ได้ทั้งสองท่านนะครับพื้นที่นั่งด้วยก็สะดวกสบายกว้างขวางนะครับแล้วก็บรรทุกก็ได้ดีมากๆเลยสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับอันมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลยนะครับมีโปรโมชั่นนะครับลดพิเศษนะครับลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทหรือลูกค้าเลือกฟรีชุดแต่งจัดเต็มรอบคันนะครับหรือแบบที่สามนะครับเราก็มีโปรโมชั่นนะครับออกรถเริ่มต้นนะครับพร้อมแต่งนะครับสามารถออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้เลยนะครับนะครับลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับอยากตกแต่งแบบไหนนะครับทักเข้ามานะครับอาจจะแนะนำการออกรถให้นะครับสำหรับตัวตอนเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นขับสองแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้เลยนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ